คือกูแบบว่าไอ้เหี้ยคือช่วงนั้นห้องมึงอ่ะไอ้พวกไอ้เพื่อนห้องมึงอ่ะเออไม่เอ่ยชื่อเอา อักษรย่อนอนหนูอ่ะ
อ่าฮะ
มันมันเอาแว่นขยายมาไปนั่งกลางแดดเลยไอ้เหี้ยแล้วมันก็เอาแว่นขยายส่องใบไม้ให้ร้อนอ่ะแล้วก็แบบลุกไหม้อะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ไอ้เหี้ยสักพักมันเริ่มลามปามเนี่ยมันเริ่มเอารองเท้าเพื่อนในห้องมาส่องไอ้เหี้ย
อ่า
ไอ้เหี้ยแล้วรองเท้าก็เป็นรูไอ้เหี้ยมันร้อนมากไอ้สัสมันอยู่กลางแดดไอ้เหี้ยตอนแรกกูไม่รู้ว่ามันจะทำได้แต่มันทำได้จริงๆด้วยนี่พวกกูก็ไปยืมมีแว่นขยายป้ามาแล้วกูก็นั่งส่องรองเท้าเพื่อนในห้องจนถึงทุกวันนี้กูก็ยังไม่เฉลยว่ารองเท้ามันเป็นรูเพราะอะไรมันคือมันไม่เชิงมันไม่ถึงกับขั้นเป็นรูอะแต่ก็คือมันก็มันก็ไหม้อะถ้าพอจี้นานๆซ้ำๆมันก็เลยทะลุ
เพื่อนเพื่อนคงจะคิดว่าปลวกแทะแน่อะไรอย่างเงี้ย
เอานมโรงเรียน
อ่า
กูก็กินนมโรงเรียนอยู่ ดูถุงดูถุงเหมือนแบบว่าทะเลาะกับไอ้ขี้หวัดแล้วก็แบบไอ้เหี้ยไม่รู้ด่าพ่อด่าแม่กันไอ้เหี้ยแล้วก็ขำหัวเราะเสร็จแล้วปุ๊บ มึง มึงเห็นตรงหน้าอาคารอุทยานที่มันมีที่มันมีศาลา
อ่าได้
แล้วข้างหน้าศาลามันเป็นปูนใช่ไหม
อ่า
แล้วกูก็เอานมนั้นน่ะเขียนชื่อแม่มันไอ้เหี้ยแบบเอาบีบนมเป็นถุงแล้วก็เขียนเป็นคำ แล้วประเด็นคือปูนมันร้อน
อ่า
ปูนมันร้อนใช่ไหม นมนั้นมันก็ระเหยแล้วมันก็เป็นคราบเข้าไป กูพยายามเอาน้ำราดแล้วมันไม่ออกเหี้ย กูเอาน้ำราดเอาตีนถูมันไม่ออกแล้วก็อยู่ตรงนั้น ตอนนั้นมันก็รู้ว่ามันอยู่กับกูแต่ไอ้ เหี้ยมันไม่ค่อย happy อะไรแล้วกูก็ไม่รู้จะทำไงด้วยไอ้เหี้ยว่าปูนมันร้อนมันระเหยแล้วมันก็เป็นคำอยู่ตรงนั้นเนี่ยปัจจุบันไม่น่าจะโดนลมโดนฝนหายไปได้ไอ้เหี้ยแต่ตอนนั้นมันติดอยู่ประมาณหลายวันเลยไอ้เหี้ย โคตรเหี้ยเลยสัส กูไม่ตั้งใจมันทะเลาะไอ้เหี้ยมันเราทะเลาะกันหนักมากไอ้เหี้ยทะเลาะเอาไปล้อที่อื่นไอ้เหี้ยมันก็ล้อกูที่นู่นนี่กูล้อมันที่นี่ไอ้เหี้ยทั้งที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันเลย
เป็นเหี้ยแล้วชอบล้อชื่อพ่อแม่กันไอ้เหี้ย
ล้อกันหนักเลยทะเลาะกันหนักยิ่งหายไอ้เหี้ย
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. La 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 la. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.